สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป.1 ในเรื่องการหาผลบวกโดยการวาดรูป เราก็จะมีโจทย์ปัญหา นะคะ การบวก มีประโยคการบวก แล้วเราก็จะมาวาดรูปประกอบเพื่อหาคำตอบของโจทย์นั้นๆนะคะ เด็กๆน่าจะชอบแน่เลย เพราะว่าเราได้วาดรูป แต่เราไม่ใช่วาดอะไรก็ได้นะคะ เราจะต้องดูโจทย์อันนั้นด้วย ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาข้อแรกนะคะ ก็คือ ก้อยมีลูกบอล2ลูก เราก็วาดลูกบอลนะคะ2ลูก ลูกที่1ลูกที่2 โป้งให้เพิ่มอีก2ลูก เราก็วาดลูกที่1แล้วก็ลูกที่2 นักเรียนวาดไปเลยนะคะ ประโยคการบวกนะคะ ก็จะได้ว่า2บวก2เท่ากับนับลูกฟุตบอลเลยค่ะ มีทั้งหมด4ลูกนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปโจทย์ว่าอะไรนะ โจทย์มีอยู่ว่า ดาวมีสีชมพู7แท่ง นักเรียนก็วาดสีชมพูมา7แท่งแบบในรูปนะคะ ต่อไปมีสีเขียว1แท่ง ก็วาดสีเขียวมาอีก1แท่ง เสร็จแล้วก็จะได้ประโยคการบวกว่า7บวก1เท่ากับนับสีเลยค่ะ สีชมพูและสีเขียวรวมกันก็มีทั้งหมด8แท่งนั่นเอง ข้อต่อไปอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกจะเป็นนะคะ ประโยคการบวกให้มา ประโยคการบวกมีอยู่ว่า3บวก2เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันนะคะ3คุณครูก็วาดอะไรนะ ส้มนั่นเอง3ผล ผลที่1 2 3แล้วก็วาดมะม่วงอีก2ผล1 2ประโยคการบวก3บวก2ก็ได้เท่ากับนับส้มและมะม่วงรวมกันเลยค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย5ผลนั่นเองนะคะ และข้อสุดท้าย เราจะไปเจอพี่ปูกัน ประโยคการบวกมีอยู่ว่า3บวก4เราก็จะมี พี่ปูนะคะ คุณครูวาดพี่ปูมา 3 ตัวเดินอยู่บนชายหาด เสร็จแล้วก็วาดพี่ปูเพิ่มอีก 1 2 3 4 ตัวนะคะ ประโยคการบวกได้ว่า 3 บวก 4 เท่ากับ นับพี่ปูทั้งหมดเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 มีปูทั้งหมด 7 ตัว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ